สวัสดีทุกคนในวันที่ฝนตกนะครับ สวัสดีในวันที่ฝนตก ฝนตกทั้งๆที่แดดออก โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง ทั้งๆที่ดู Google ว่า วันนี้พยากรณ์เป็นยังไง มันมีรูปเมฆแล้วก็รูปแสงแดด รูปเป็นพระอาทิตย์ หมายความว่าฝนจะไม่ตกใช่ไหม ใช่ ฝนมันไม่ตกแน่นอน แต่ผลปรากฏว่าเปิดหน้าต่างออกมาเสียงอะไร เม็ดฝนกระหน่ำตกแต่เช้าเลย ฝนตกลงมา ผ้าก็ซักตากไว้นะครับ บ้านไหนตากไว้นะครับ โอ้โห ต้องรีบวิ่งเก็บเลยทันที พอดีวันนี้มีธุระจะออกไปข้างนอก แต่ปรากฏว่าฝนตกเลยออกไปไม่ได้ เป็นไงล่ะครับ ติดแงกอยู่ที่บ้าน ใครเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ ก็คือว่าวันนี้ดู Google ว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก แต่ปรากฏว่าเราซักผ้าไว้เพียบเลย เป็นยังไงล่ะ ไม่มีที่ตาก แดดก็ไม่มี ผ้าก็อับเหม็นชื้นทั้งรองเท้า ถุงเท้า กางเกงใน เปียกไปหมดนะครับ อับชื้น ราก็ขึ้นเป็นยังไงล่ะ โอ้โห เซ็งเลย ไม่มีที่ตาก ฝนตกพรอมแพรมพลอย เดือดร้อนกันไปหมด ทั้งคนและไก่ โอ้โห ใครเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ มาแชร์กันบ้างนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน